สวัสดีครับพี่น้องนะครับ
นั้นก็รอ เวลาที่จะร่วมสนุกสนาน
วันนี้พาพี่พาน้องเบิกสาวรำวงกับทั้งหลังเวทีครับ
สำหรับช่วงนี้นะครับ
วันนี้หัวหน้าชัยวุฒิครับ
พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่เดินทางมาถึงแล้ว
พาออกงานรำวง
ติดต่อที่กองบริการทางด้านทิศเหนือ หลังจาก ได้รับบัตรแล้วจะมีเจ้าหน้าที่นะครับเดินพาท่านมาที่โต๊ะ
เออ สาวรำวงเพียบครับพี่น้อง พาพี่น้องเบิ้งสาวรำวงก่อนครับ
เพื่อความสะดวกเพื่อความรวดเร็วนะครับเราหวังเป็นอย่าง
โอ้สาวรำวงมีแต่ผู้ งามงาม
สูงยิ่งว่าวันนี้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ร่วม
วันนี้ทีมงานสาวรำวงมาสี่สิบชีวิตครับ
เดินทางมาเพื่อเป็นงานกุศลในวันนี้จะได้รับความสุข
มารูปแบบ
เต็มเปี่ยม
รำวงนะครับวันนี้
นะครับวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานทาง เทศบาลทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นในส่วนทางสำนักงาน ศึกษาจังหวัดไม่ว่าจะเป็นในส่วนฝ่ายปกครอง
บรรยากาศด้านหลังเวทีครับ
ทุกภาคส่วนนะครับวันนี้ ล้วนแล้วแต่มาร่วมงาน ในวันนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ
สาวรำวงมาทางไหนครับเนี่ย ทางสุวรรณภูมิครับสาวรำวง
ขอขอบคุณไปทางผู้ใหญ่บ้านนะครับทั้งสิบแปดหมู่บ้านนะครับไม่ว่าจะเป็น
นี่น้องสาว น้องสาวหัวหน้าอันปะ
หมู่ที่หนึ่งนะครับท่านผู้ใหญ่อนันต์ธงศรี
โอ้หัวหน้าละ น้องสาวหัวหน้านะครับ
แล้วก็ทางผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่สองนะครับบ้านโคกสมบูรณ์ หมู่ที่สามท่านผู้ใหญ่กมลบุตรพรหม
บรรยากาศหลังเวทีครับพี่น้อง
หมู่ที่สี่นะครับท่าน หมู่ที่แปด ท่านผู้ใหญ่จิรพรบุตรพรหม หมู่ที่เก้า ผู้ใหญ่สะอาดศรีสม หมู่ที่สิบท่านผู้ใหญ่
ครับหัวหน้าชัยวุฒิครับเนี่ย
ประมวลอัศวภูมิ
ทีมงานลูกทุ่งวิชัยศิลป์
หมู่ที่สิบเอ็ดท่าน
รำวงย้อนยุคนะครับ
ว่าที่